ไปกินบ้านเพื่อนมาทีไรต้องทำตามทุกทีทรงเครื่องสูตรเด็ด
ปลาร้า
เริ่มจากเอาปลาสลิดใส่หม้อทอดเตรียมเครื่องกันค่ะ
แล้วมา
หอมแดงกระชายตะไคร้หั่นซอย และแบบทุบหั่นท่อน เพิ่มข่าและใบมะกรูดเอาไว้ต้มน้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็หั่นพริกหนุ่มและพริกชี้ฟ้าสามสี และหั่นถั่วฝักยาวหน่อไม้ หั่นมะเขือเปราะและแช่น้ำเกลือทำให้มะเขือไม่ดำค่ะ
จะ
ที่บ้านไม่กินปลาดุกเลยใส่ปลาสลิดแทน แล้ววันนี้จะต้มด้วยหม้อชุดซันเดย์ตาพระอาทิตย์ เป็นเครื่องครัวคุณภาพจากตาหัวม้าลาย สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กและเตาทุกชนิด ราคาก็เบาๆสบายกระเป๋าเอาหม้อด้ามต้มไข่และต้มหน่อไม้
ด้วย
จากนั้นเราก็มาทำปลาร้าทรงเครื่องใช้หม้อหุงต้มซันเดย์ใส่น้ำต้มให้เดือด
ด้วย
เติมกะทิและชุดสมุนไพรที่หั่นท่อนตามด้วยน้ำปลาร้า
และ
ต้มให้น้ำปลาร้าหอมขึ้นและตักสมุนไพรออกเลย
จากนั้นก็เติมหมูบด
ให้รสชาตินัวและกินง่ายด้วยนะคะ ใส่หอมแดงกระชายตะไคร้ซอย
ตัด
รสด้วยน้ำตาลปี๊บ พอน้ำเดือดอีกครั้งใส่ถั่วฝักยาวหน่อไม้มะเขือ ตามด้วยพริกสีสีลงไปอีกจุกๆ พอทุกอย่างสุกดีแล้วใส่เนื้อปลาสลิด ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกและพริกลาว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
แค่
หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย ไฟเบอร์จัดเต็มคาราเบล
ราดข้าวผักสดฉ่ำๆ
ลุยค่ะ